ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
โอ้
เจริญสุขทุกคน
ไหมคะ
เมื่อเห็นหน้าเจ้าทุกคนแล้ว เราเองอดคิดถึงเรื่องราวเมื่อครั้งอดีตไม่ได้ แผ่นดินชัยปุระแห่งนี้ เป็นแผ่นดินที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาใหม่ นำโดยผู้ชายสี่คน มีข้าพเจ้า พ่อของเจ้าพระสุธา และพ่อของเจ้าอัคนี
เจ้าค่ะ
อีกหนึ่งบุคคลสำคัญ ซึ่งเปรียบเสมือนมันสมองของผู้ชายทั้งสี่คนนี้ ก็คือพี่สายชน พี่สายชนนั้น เป็นที่รักของข้าพเจ้านะ พวกเราทั้งสี่คนรวบรวมทุกคน จากหมู่บ้านทุกแคว้น เข้ามาร่วมกัน
ขอบคุณครับ
แล้วก่อตั้งเป็นแผ่นดินชัยปุระแห่งนี้
ขอบคุณสาวครับ
แต่หลังจากที่ แผ่นดินชัยปุระแห่งนี้ถูกก่อตั้งขึ้น ที่สายชนนั้น
ขอบคุณครับ
ขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับกราบขอบคุณนะครับ สำหรับทางด้านของรางวัลนะครับที่ มอบให้กับศิลปินในทีมงานของเรานะครับ อย่าลืมครับคืนวันพรุ่งนี้หนึ่งคืนนะครับศรรามน้ำเพชรยังทำการแสดงอยู่ณเวทีตรงนี้ ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ท่านพี่สายชน ไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับการปกครองบ้านปกครองเมืองหลังจากที่แต่งตั้งข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์องค์ใหม่เรียบร้อยแล้ว ท่านพี่ก็ออกไปใช้ชีวิตเพียงตัวคนเดียวไม่ยอมส่งข่าวมาบ้านเลย
เจ้าพี่ หม่อมฉันว่าเจ้าพี่อย่าวิตกกังวลเลยไหมคะเจ้าพี่ทำดีที่สุดแล้วนะไหมคะ
อย่าทรงกังวลเลยพระเจ้าค่ะ สักวันหนึ่งองค์สายชนต้องกลับมาหาพระองค์แน่
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
มาได้ไมค์ขึ้นหน่อย
พระดา
บัดนี้ชาวมคธยกทัพตีเมืองหน้าด่าน แตกแล้วพระเจ้าค่ะ
อ๋อมือหน้าด่านแตกแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
เป็นไปได้อย่างไร หน้าด่านแตกแล้ว แล้วนอกจากเจ้า ที่เป็นที่หน้าด่าน ยังมีใครมีชีวิตรอดอยู่บ้าง
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน พ่อนายด่าน รวมถึงลูกด่านทุกคน ถูกไอ้ชาวมคธมันเกลี้ยกล่อมมาเป็นพวกของมัน แต่พ่อด่านสัญชัยเพราะทั้งหมด เลือกที่จะยืนยันในศักดิ์ศรีของชาวชัยปุระ ยอมฆ่าตัวตาย เพื่อชัยปุระทั้งหมดพระเจ้าค่ะ
ฝ่าบาท ทหารหน้าด่าน สิ้นจนหมดแล้วนะพระเจ้าค่ะ
เอายังไงต่อดีพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะณตอนนี้แผ่นดินชัยปุระ ได้ขาดกำลังพลทหารไปจำนวนมาก ไอ้ข้าจะไปสู้รบปรบมือกับไอ้พวกมคธตอนนี้ ที่จะยาก ชัยปุระต้องการทหารเพิ่มขึ้นนะพระเจ้าค่ะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
ข้ารู้แล้ว ทุกคนที่แผ่นดินหน้าด้าน ยอมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อชัยปุระแห่งนี้ บุญคุณของพวกทุกคน ข้าพเจ้าจะไม่ขอลืมเลือน ท่านขุนสาร
พุทธเจ้าค่ะ
เร่งนำสารตราจากข้าพเจ้า เดินทางเป่าประกาศไปให้ทั่วทั้งหมู่บ้าน ทั่วทั้งเมือง ให้ทุกครอบครัว ส่งผู้ชายทุกคนทั้งหมดที่มี ไม่ว่าจะแก่หรือว่าหนุ่ม ให้เดินทางเข้ามาในวังหลวงชัยปุระ เพื่อเป็นทหารแห่งแผ่นดินชัยปุระบัดเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่เพคะ ได้โปรดก่อนเถอะเพคะ เจ้าพี่ได้โปรดต้องตั้งสติแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีก่อนนะเพคะหากแม้ว่าเจ้าพี่ เกณฑ์ผู้ชายทุกคนในแผ่นดินของเราเข้าไปเป็นทหาร แล้วอย่างนี้ทั้งลูกเด็กเล็กแดงและอย่างสตรีอย่างหม่อมฉันจะอยู่ยังไงล่ะเพคะ
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมขอเดชะ พระอาญาเป็นสำคัญ หากว่ามาดแมน เราเกณฑ์ผู้ชายทุกครัวเรือนเข้ามาเป็นทหารจนหมด แล้วสถาบันครอบครัวที่มีผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าใครจะดูแลครอบครัวของเขาเราพุทธเจ้าค่ะ
ทรงได้โปรด กระหม่อมเห็นด้วย กับพระมเหสีและกับพระสุธา กระหม่อมคิดว่าเหลือเพียงครอบครัวละหนึ่งคนจะดีกว่าพุทธเจ้าค่ะ
ตกลงตามนั้นก็แล้วกัน คุณสาร
พุทธเจ้าค่ะ
เปลี่ยนแปลงราชโองการเสียใหม่ ให้ทุกครอบครัว ส่งผู้ชายมาครอบครัวละหนึ่งคนเท่านั้น หากแม้ว่าใคร ครอบครัวใดไม่ยอมทำตาม ครอบครัวนั้นมันจะต้องมีความผิด ฝากเจ้าทั้งสองคนไปธุระด้วย
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ไปพัก
โนคำนับรับบัญชาเอ้ยรับบัญชา ทรงชัย
จะไปตามน้องชาย รับใช้ชาติ
แล้วเจอกันที่กองพิธีกันแล้วกันนะพระสุธาโชคดีแล้วเจอกัน
โชคดี อัคนี
เหตุการณ์ในท้องเรื่อง กองพันทหาร